เมื่อไงในก็ค้าแจ่มพระมีข่าวดีมาบอกในคะ,นะเนาะอโอเะตั้งเจ้าคู่เหล่าเลี้ยงเขาเตเปิดปันเห็นดิกไทยจันเงาในคะเนาะเห็นภาษาไทยพื้นฐานในคะมาเร็วก็ไปปิญญาในเราอยาเสพปืนอยู่ที่เราก็อย่ากพบมีปิญญาตั้งหู้ในก็อย,อย,อย,อยู่หยาบอยู่จอมไผ่กับไรในเหตุการณ์สังคมตื้อต้อนย่าเป็นนั่นแหละมาเร็วนะ่ยเจ้าคู่เขาเปิดไว้ปางสอนดิกไทย ในข้าวตั้งสามเอนที่วัดป่าเปาสอนศิลไทยจันเงาคนเดียมไปไม่พื้นฐานทางเซมิลไปหู้มาเฮนไรก็เดเปิดสอนเปิดเทียนในวันที่สองเอนดุลานะะเนี่ยค่ะเนาะเอนหน้านะะเนี่ยคระเปลี่ยนวันจันจอมอันนี้ก็ข้าวยามเฮนก็หกโมงกึง่งกลงค่ำเราถึงแปดโมงกึง่งเฮนสามวันจันอังคารพุทธอันนี้ก็มาสม,มัครไหวมาลงเส้นหมายเลไรตั้งแต่เมือ่อไง เดี๋ยวเอาเมาื่อไหรกว่าเดี๋ยวพอถึงวันที่สองแล้วเนาะเตรียมมา40กว่าเนาะเพราะเต็มแล้วก็เต็มจ้างห้าหมออห้องให้น,น,น้องเกาแกะงานอยู่เป็นนั่นแหละเพระาะเผยพี่น้องแห่งการางานเมื่อเขาเผยสนใจใครเ,เห็นดิษฐไทยจันเงาพื้นฐานนี่ก็มาสมัครในตีออฟฟิศตีสำนักง,งานจุ่มหุม้มจุ่มพี่น้องเจ้าก,ก็ไตอคาคาที่วัดปอไรคะนะันเนาะวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เขายามกลางในแปดโมงเราถ,ถึง ห้าโมงกังค่ำมาสมัครไะไรคะตันเข้าวอะไรก็มาสมัครเข้านั่นค้างก้นดีใครหมอเรื่งกวามเมตตานั่นเองก็เข้ามาเห็นอะไรที่วัดป่าเป่าเปิดทับเมือนได้กว่าข้านอ่อบัวเช้าก็เต็มเมืออะไรนั่นก็เต็มเปิดซอนกับกัมเหนียวคนอ่อกาเอาค่ะเลยเซเปิดซอนอีกไทยเสมกาจะพูดเปิดซอนแทงอ่าการออกแบบออกแบบดีไซน์กราฟิกดีไซน์บนห้องนั่นเนาะออกแบบโปสเตอร์ออกแบบโลโก้ออกแบบอ่าการขายสินค้าเจ้าน่ะ เขาเตรียมโปรโมทสินค้าเขามีสินค้ามีอันหนึ่งเขาเตรียมเฮ็ดจัิงหือให้มันน่าน่าสนใจกวนตัวนะปันหาเนี่ยโอ้ห่างดีแค่ไหนปัญหาปัญญ์ดีสื่อคู่ของเขานั่นสินค้าบนบดีมีกาขนาดมันดีตัวเนะี่ยอันนี้ก็จะคู่เปิดสอนอ่ากุวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สองวันอนะ่ะศุกร์เสาร์สองวันอขายามหกโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่งหลางค่ำเหมือนกันครับที่วัดเราเป้ามาเห็นอะไรมาสมัครอะไรดีลุ่ม จุ่มพ่งบีนนเซากกเตาค่ะที่ว่าบเป่าอไรกูเข้ายามค่ะอันนี้ฮัดเซาก้เว้ค่ะนะฮับเซาก็เลยเพราะเตรียมเซาก็กับฮับเพื่อการก็อันเียมาเหฮนในเตลเลมีอยู่2อมิลค่ะ 1. นึ่ตเลมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสมี iPad พรมีมีโน้ตบุ๊กก็หลีมี iPad ก็หีมาเฮนอไรคะเพราะว่ามีสังในก็จ้างสอนในสอมลในมีโน้ตบุ๊กก็หีอันนั้นมีไอแพดมิลหลเมิลหมาเฮนไร ไอแผ่นในล่องในกุมเย่ค่ะล่องอะไรแผ่นนี้ก็เห็นอะไร